ครับ คนเก่งไปว้ายเต็มที่นะลูกเต็มที่ครับ ไปแล้ว เด็กๆมากันแล้วนะครับ ผู้ปกครองก็มาให้กำลังใจเด็กๆกันเยอะเลยนะครับ อากาศดีด้วยวันนี้แต่เช้านะครับวันวันเสาร์ คณะกรรมการ เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ผู้ปกครองมากันเยอะเลยนะครับ
ผู้ปกครอง ที่น่ารักทุกคนแล้วก็หนูๆน้องๆโรงเรียนอนุบาลเพ็ญพักและบัณฑิตาที่น่ารักทุกคนนะคะ โรงเรียนอนุบาลพุทธชาตินะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ การแข่งขันแอโรบิกนะคะระดับชั้นอนุบาล ซึ่ง สองทีมนี้ที่ผ่านมานะคะมีการแข่งขันเก่งสูสีมาก นะคะเก่งทั้งสองทีมซึ่งทำให้กรรมการ ตัดสินลำบากมากนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ เราก็เลยจัดให้มีการแข่งขันใหม่ เรา ได้นะคะเขตสามได้เชิญคณะกรรมการนะคะซึ่งเป็น คณะกรรมการจาก มีตัวแทนของผู้อำนวยการจากเขตหนึ่งคนหนึ่งแล้วก็ อีกสามท่านจะเป็น คุณครูนะคะสอน To be number one นะคะของจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ของภาคใต้ด้วยนะคะซึ่งจะให้ท่านเป็น รายงานตัวเองนะคะเพราะเมื่อเช้านี้นะคะ ไม่น่าเจอกันเพราะว่าตั้งแต่ติดต่อ ตัวผอเองก็เพิ่งมาจาก ไปเที่ยวกันยาวนานมาถึงเมื่อคืนนี้นะคะก็ไม่ ให้ตามสบายเลยนะคะ สำหรับเสียงก่อน ไม่ได้เต้นก่อนเต้นหลัง ค่ะเทสเสียงก่อนค่ะ
เป็นโปรแกรมสองที่วัดวิทยาหัวหมื่นด้วยนะครับเรื่องของการออกแบบ
พร้อมแล้วขอถ้าผู้ปกครองทุกท่านปรบมือและต้อนรับเด็กๆด้วยค่ะ ขอให้ทุกทีมโชคดีทุกทีมนะคะ
Your body, are you ready?
ครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวส่งในกลุ่มของอาจารย์ ครับผม
มองมาจะให้ตามันส่องต้องมองคนสวยน่ารักใจมันอยากจะบอกตามองตาว่าเธอนั้นมองกับใจของฉันที่มันละเลยอยากจะบอก
เธอมองกันหน่อยสวยไม่มองก็ปล่อยเห็นทุกวันเธอเดินมาเดินมาทำอะไรตรงนั้นยังเป็นฝันนอนเพ้อคิดถึงเธอแล้วใจมันสั่นแค่พูดจากเธอสักนิดเรื่องอื่นไม่ต้องไปคิดคุณจะเป็นใครมายังไงมายังไงแล้วแฟนคุณจะมีหรือไม่มีฉันไม่เกี่ยวคุณชื่ออะไรมายังไงมายังไงแล้วจะสวยเอาอย่างนี้งั้นก็เดินคนเดียวถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่จะรู้จักมองคุณมานานก็เลยอยากทักถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่จะไปส่งเดินตามมาเลยไม่ต้องทำเป็นงงนะนะนะเอ๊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 นะนะนะมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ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 
มองตาเธอทำไมเธอจะฉันมองตอนที่ไม่รู้ตัวเธอฉันเจ้าชู้มองตาทำไมเธอทำไมไม่ฉันกลัวตอนที่ไม่รู้ตัวเธอฉันเจ้าชู้มองตา ใจมันอยากจะบอกตามองตาว่าเธอนั้นมองกับใจของฉันที่มันละเลยอยากจะบอกเธอจะมีด้วยไหมล่ะแค่ใจทำไมไม่พอกันหน่อยนะ
มองจะเป็นใครมายังไงมายังไงแล้วแฟนคุณจะมีหรือไม่มีฉันไม่เกี่ยวคุณชื่ออะไรมายังไงมายังไงแล้วจะสวยเอาอย่างนี้งั้นก็เดินคนเดียวถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่จะรู้จักมองคุณมานานก็เลยอยากทักถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่จะไปส่งเดินตามมาเลยไม่ต้องทำเป็นงง
แรงๆไปเลยค่ะ
ฮะ ทำไมเต้นเก่งจังเลยเหรอครับ
ได้ที่หนึ่งแล้วอยากได้ที่หนึ่งอีก
<laughs> เก่งทุกคนเลยอ่ะเป็นกรรมการปวดหัวเลยครับ นะ เหนื่อยกันแล้ว มันดื้อกันนะ เอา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  เอาเอาเอา มันตกใจจะสะดุ้ง
ไม่แปลกใจครับว่าทำไม คะแนนมันถึงสูสีและเฉือนกันอย่างนี้ครับถ้าเรามองภาพรวมทุกอย่างเหมือนสูสีกันหมดแต่ถ้าเราเจาะลึกและเกณฑ์การแข่งขัน ที่ผู้ปกครองและคณะครูผมเชื่อว่าคณะครูที่โรงเรียนน่าจะเห็นเกณฑ์การแข่งขันแล้วนะครับคืออย่างนี้ครับ พอการแข่งขันเกิดขึ้น ผมไม่แน่ใจว่าเวลาเราซ้อมเราซ้อม ร้อยรอบ หนึ่งพันรอบหรืออะไรแล้วแต่แต่การเลยครับผมจะบอกว่าซึ่งน้องๆเป็นเด็กอนุบาลแข่งขันเต้นไม่ว่าจะเป็นแอโรบิก การออกท่าทาง น้ำหนัก ต่อการออกใช่ไหมครับจะต่างกันผมเชื่อว่าคุณน่าจะเข้าใจอธิบายแล้วกันนะครับทีนี้พอเราห้าข้อครับ ความพร้อมเพรียงทีมไหนเหมือนในเกณฑ์อ่ะจะไม่ระบุถึงอุปกรณ์ แต่ มันก็อยู่ในความคิดสร้างสรรค์ ใช่ไหมครับแต่ความคิดสร้างสรรค์บางอย่างก็ไม่
ตัวเองให้นะโหคะแนนแบบห่างกันแค่จุดทศนิยมอ่ะ อืมเพราะว่าเก่งทั้งสองเรียนปรบมือด้วยครับ
เก่งทั้งสองโรงเรียนครับ ครูเป็นปวดหัวเลยครับ
ค่ะก็ เรียน ผู้ให้ ได้รับความยุติธรรมที่สุดนะคะกรรมการทุกคนนะคะไม่มี การลำเอียงกับทีมไหนนะคะการตัดสินในวันนี้นะคะกรรมการยึดความเหมาะสมของเวลาท่าทางการแสดงสามสิบคะแนนประกอบด้วยการอบอุ่นร่างกายห้าคะแนนการออกกำลังกายยี่สิบคะแนนการผ่อนคลายห้าคะแนน เรื่องที่สองนะคะเรื่องของความพร้อมสิบห้าคะแนนแล้วก็ความสัมพันธ์ต่อเนื่องของท่าทางสิบห้าคะแนนคาดหวังว่าอยากจะให้ลูกเรา
เลยเพราะว่า คือเก่งทุกทีมอ่ะพุทธชาติทำไม่ได้ พุทธชาติทำไม่ได้เหมือนสองทีมนี้บอกตรงเลยค่ะ น่ารักมากเราเน้นเข้าร่วม เราไม่เน้นเข้ารอบ แต่ว่าทำได้แบบนี้คือถือว่ายอดเยี่ยมมากๆครูพร้อมแล้วก็เด็กพร้อมนะคะ อันนี้มาแข่งในวันนี้ท่านเป็นการแข่งขัน ชุมพรเราถือว่าเป็นการแข่งขันระดับประเทศนะคะ แต่ที่เราแข่งเนี้ยถือว่าเป็นการแข่งขันระดับภาคใต้นะคะ อันนี้เป็นการแข่งขันระดับภาคใต้ ถึงไม่ครบก็ไม่เป็นไร อ่า โรงเรียนละสองแถวโรงเรียนละสองแถวหันหน้ามาหาครูนี่ค่ะ อ่าโอเคสองแถวสองแถวสองแถวโอเคมาบันทิตามานี่ลูกมา อ่าสองแถวยืนคนหนึ่ง อ่าเดินเลย แล้วมานี่อีกคนหนึ่งลูกมานี่อีกคนหนึ่ง ตัวเล็กๆมาตัวเล็กๆมายืนหน้าหน่อยมา นี่เห็นไหมเมื่อกี้เด็กเขาเรียกเด็กไม่ยิ้มเลยตอนนี้เด็กยิ้มน่ารักมากอ่ะลูกขายิ้มให้พอดูหน่อย อันหนึ่งสองสามยิ้มค่ะ เห็นไหมอ่ะ ยิ้มหน่อยลูกยิ้ม เห็นไหมอ่ะเมื่อกี้ไม่มีใครยิ้มเลยอ่ะ แต่ตอนนี้คือเขาปลดปล่อยเขาโล่งมากๆค่ะเอาขอบคุณด้วยลูกขอบคุณค่ะเด้อทุกคนขอบคุณด้วยลูกขอบคุณผู้ปกครองด้วยหนึ่งสองสาม เห็นไหมน่ารักมากเยี่ยมมากทั้งสองทีมเลย นี่ถ้าเขายิ้มอย่างนี้นะ อ่าหนูขา พวกหนูเก่งมากทุกคนคือได้เหรียญทองทุกคนเลยยอดเยี่ยมเลย แต่มันมีแค่คะแนนเดียวอะ ที่มันต่างกันแค่ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง คะแนนเองนะคะ อ่า แอนแอน มาเลยค่ะ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งคะแนน ต่างกันนิดเดียว
อ่างั้นนิดเดียว
ทีมที่ได้ไปเอาอย่างนี้เลยนะ ทีมที่ได้ไป ชุมพร ได้แก่ ได้แก่ มาแล้ว โรงเรียน อนุบาล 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 ทีมที่ไป เป็นตัวแทน จังหวัดสุราษฎร์ธานีไปแข่งระดับประเทศได้แก่ทีม อนุบาลบัณฑิตา คะแนนคะแนนห่างคะแนนห่างกันนิดเดียว เรานักเรียนขา ตบมือให้เพื่อนหน่อยลูกเก่งมากมากลูกเก่งมากลูกเก่งมากกันเลยค่ะ เราต้องจับมือกันเอาไปเร็วๆค่ะมาที่จะหันมาจับมือกับเพื่อนหน่อยแสดงความดีใจเอาไปเร็ว เอาไปเร็วลูกจับมือกันค่ะอ่าจับมือกันทุกคนเลยลูก เอามา จับมือกับเพื่อนหน่อยมากคนสวยหน่อย อ่าดีใจด้วยมาลูกมา เออเก่งมากอ่ะไหนไหน อ่านมากค่ะ นี่คือน้ำใจนักกีฬา
ตบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งทั้งสองนั่นแหละ
นี่ครูเข้าใจนะการอยู่กับเด็กอะกว่าจะแบบสร้างเด็กคนนึงขึ้นมาเก่งได้ขนาดนี้ มันต้องใช้อดทนมากคุณคิดดูว่าซ้อมไปถึงอดทนไปอะ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสไปฝึกเก็บตัวทั้งผู้ชนะแล้วก็วันนี้ถึงต่อให้เรา จะเกิดอะไรขึ้นคุณก็ต้องฝึกฝนตัวเองให้แข็งแรงเพื่อเตรียมพร้อมอยู่เสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยครูเนี่ยเป็นต้นแบบนะครับผู้ปกครองก็ยิ่งเป็นแรงสนับสนุน เด็กกว่าจะมาได้ขนาดนี้มันต้องต่อยอดต้องพัฒนา ต้องมีความอดทนมีความเข้าใจ นะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้อีกในอนาคตของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อทีมที่ชนะได้ไปแล้วเนี่ย อะไรที่จะต้องปรับปรุงเนี่ยก็จะต้องปรับปรุงไม่ใช่ว่าเราเก่งได้แค่นี้นะครับ ส่วนทีมที่วันนี้อาจจะไปไม่ถึงความสำเร็จ ก็ยังต้องปรับปรุงตัวเองอยู่เหมือนกันเพื่อให้เก่งไปสู่ที่หนึ่งให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นปรบมือให้กับสองอีกครั้งหนึ่งครับ
ถ่ายรูป เอาถ่ายรูปร่วมกัน
หลังจาก หลังจากเต้นเสร็จก็มากินเพิ่มพลัง ให้รางวัลเด็ก ใช่ไหม วันนี้เต็มที่แล้วใช่ไหม
เต็มที่แล้ว
สุดยอดแล้วครับ เก่งมาก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องอันดาด้วยนะคะ เฮ้